พี่น้องป๊าดติโถ
ก็สิ
เป็นตาเสียดายคักเขางามๆความเสียหายของน้ำท่วมเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้พบกับแฮปปี้น้องเนยน้องหน้าแล้วก็น้องตายเด้อค่ะ
ค่ะ
ค่ะมื้อนี้เนาะค่ะเราก็อยู่กันที่แปลงสาธิตของคุณลุงเขียวเนาะค่ะ
พันธุ์ข้าวจากแปลงสาธิตของคุณลุงเขียวเนาะค่ะก็สิเป็นน่าน ห้าเก้า เบอร์ สิบแปด เตี้ยหอมต้านทานโรคตาซิโต้ค่ะ
หลังจากที่เราได้มาเบิ่งแปลงสาธิตของคุณลุงเขียวเครือข่ายของแฮปปี้การเกษตรเนาะค่ะก็สิเห็นได้ว่าแปลงสาธิตของเราได้รับผลกระทบมาจากพายุโนรูหรือเพิ่นปล่อยน้ำมาจากเขื่อนอุบลรัตน์เนาะค่ะก็สิเห็นได้ว่าอ่าแปลงสาธิตของเราผลกระทบเสียหายส่ำใด
เอาละค่ะพ่อแม่พี่น้องคะก่อนเฮาสิไปเบิงแปลงสาธิตที่ได้ถูกน้ำท่วมกสิให้น้องตายมาเว้าเรื่องลักษณะประจำพันธุ์ค่ะ
ค่ะสำหรับลักษณะประจำพันธุ์เนาะค่ะของเขาก็สิเป็นต้นเตี้ย มีกลิ่นหอมแล้วก็ต้านทานโรคเนาะค่ะและที่สำคัญก็คือผลผลิตของเขานี่สิได้หลายค่ะ
เอาละค่ะพ่อแม่พี่น้องมานี่น้องใต้กสิได้มาทำการลกให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันเลยนะคะน้องเดี๋ยวไป
อืม
ป๊าดเตรียมพ่อแม่พี่น้องอุ้ยบัดนี้เขานะคะลกหากมันบ่ขึ้นเนาะค่ะเพราะว่ามันเออแต่น้ำไม่โดนค่ะเราแบบนี้เฮาลกขึ้นมาคือละรากมันบ่ออกมาแล้วค่ะ มันออกมาแค่ต้น มันก็สิมีจุดด่างดำหน่อยๆแล้วค่ะ จุดดำๆค่ะพ่อแม่พี่น้องป๊าดติโถ
ก็สิ
เป็นแต่เสียดายค่ะเขางามๆความเสียหายของน้ำท่วมเนาะค่ะทั้งฝนตกพายุโนรูพื้นที่แปลงสาธิตของเฮาก็ได้รับผลกระทบน้ำท่วม แต่เสียดายเขาคือหยังนี่ค่ะกำลังสิออกห่วงเนาะค่ะฝากติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง YouTube แฮปปี้การเกษตร แชนแนล ของเฮาด้วยนะคะที่ให้น้องเนยได้ทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ